ผมสวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับช่อง ถิ่นอีสานคือบ้านเกิดนะครับเนาะ นี่มื้อนี้สิมา เข้าครัวมื้อนี้ สิผัดเขียดนะครับเนาะผัดกะเพราเขียดเนาะ เขียดก็ได้สั่งซื้อมาเอาเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านเราก็พอได้หาแต่ว่าอยู่นี่ก็ส่วนมากก็ถ้าอยากกินก็ซื้อครับผม นี่ครับ ไปไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดครับผม พริกครับผม ใส่พริกแห้งนะครับเนาะสำหรับใส่พริกแห้ง ตำครับผม จะมีพริก กับไอ้ ตะไคร้ใบมะกรูดเนาะครับเนาะ ข่านำ สิใช้สูตรบ้านบ้านนะครับผม ขั่วเขาเอิ้นขั่วเนาะบ่แม่นผัดกะเพรา ผัดกะเพรานี่ใส่พวกซอสหอยซอสหยังไป อันนี้สิขั่วครับผม ตำมาเลยครับตำให้แหลกละเอียดพู้นล่ะครับผม มันเหนียวเด้อพริกแห้ง ปกติมันสิกรอบเนาะ สงสัยอากาศมันเข้าได้ มันก็เลยเหี่ยว อืมเลยเหนียว เอาละครับประมาณนี้แหละครับผม ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยว ต่อไปเลยครับผม มาลุยต่อเลยครับ <coughs> ใส่น้ำมันนะครับเนาะ สำหรับบ่าวคิวแบงใส่น้ำมันมะพร้าวครับผม นี่ใส่พอประมาณ รอให้น้ำมันร้อนครับผม รอให้น้ำมันร้อนจะเข้าครับ อ่ะน้ำมันก็ ร้อนแล้วครับ ผัดพริก ผัดให้มันหอม หอมเตะดังเลย เดี๋ยวมันเตะแห้งแล้วนะครับมันดัง ใส่เขียดครับผม ใส่เขียดลงไปผัดผัดจน มันหมดแล้วครับจนมันสุก จักหน่อย เอาไปปรุงเครื่อง มันแห้งเราใส่น้ำล้างครกไป ปรุงเครื่องปรุงเครื่อง ชูรสครับผม น้ำปลา ตบท้ายด้วยใบกะเพราครับผม ใส่ไปเลย ผัดพอให้ใบกะเพรายุบก็พอครับพี่น้อง พอแล้วพอแล้ว เรียบร้อยครับผม ผัดเขียดผัดเขียด เอามากินนำกันครับผมพี่น้องครับ